สวัสดีแฟนๆชาวกระท่อมน้อย Channel ทุกท่านนะคะ วันนี้จะชวน ท่านผู้ชมมาชมการเตรียมหลุมปลูกกระท่อมกันค่ะ ในสวนกระท่อมน้อยของเราเราเตรียมหลุมโดยการขุด หลุมระยะห่างระหว่างต้น ห้า ห้า เมตรคูณห้าเมตรนะคะ ระยะห่างระหว่างต้น ห้า เมตรคูณห้า เมตร ส่วนหลุมที่ ขุดเตรียมปลูกลึก ห้าสิบ cm นะคะ อันนี้เราขุดเรียบร้อยแล้ว ใช้รถแบ็คโฮขุด แล้วก็ อ่าพอเราขุดเสร็จเราก็ฆ่าเชื้อ นะคะ โดยการหว่านปูนขาว ใส่ปูนขาวก่อนปรับสภาพดินนะคะ ปรับสภาพดินใส่ปูนขาว เสร็จแล้วก็เอา ใส่ ปุ๋ยหมัก ใบไม้ เศษใบไม้ ปุ๋ยคอก แล้วก็ ใส่ลงข้างล่างก้นหลุมนะคะ เสร็จแล้วค่อยใส่ดินปลูก ชั้นบนใส่ดินสำหรับปลูก แล้วค่อย เอาปลูกกระท่อมลงไปแล้วค่อยกลบนะคะ ตอนนี้เรายังเตรียมหลุมอยู่นะคะ เพราะฉะนั้นเดี๋ยววันปลูกก็จะมาถ่ายทอดให้ท่านผู้ชมได้ชม จะเอาขึ้นไว้ในช่อง กระท่อมน้อย Channel นะคะ ส่วนเศษใบไม้ใบหญ้าของเราไม่เผานะคะ เราเอามาทำเป็น ปุ๋ยเป็นพืชคลุมดินทิ้งไว้ตรงร่องระยะ ระยะห่างระหว่างต้นนะคะ ให้เขาย่อยสลาย คุมวัชพืชแล้วก็เป็นปุ๋ยให้กับพืชกระท่อมของเรานะคะ วันนี้เราก็ขุดไปแล้วประมาณ หกร้อยต้นนะคะ เดี๋ยวมันสวยงามยังไงก็จะมาอัปเดตให้ ชมกันอีกทีวันนี้เพิ่งเตรียมหลุมค่ะ แล้วพบกันนะคะ สวัสดีแฟนๆชาวกระท่อมน้อย Channel ทุกท่านนะคะ วันนี้จะชวน ท่านผู้ชมมาชมการเตรียมหลุมปลูกกระท่อมกันค่ะ ในสวนกระท่อมน้อยของเราเราเตรียมหลุมโดยการขุด หลุมระยะห่างระหว่างต้น ห้า ห้า เมตรคูณห้า เมตรนะคะ ระยะห่างระหว่างต้น ห้า เมตรคูณห้า เมตร ส่วนหลุมที่ ขุดเตรียมปลูกลึก ห้าสิบ cm นะคะ อันนี้เราขุดเรียบร้อยแล้ว ใช้รถแบ็คโฮขุด แล้วก็ อ่าพอเราขุดเสร็จเราก็ฆ่าเชื้อ นะคะ โดยการหว่านปูนขาว ใส่ปูนขาวก่อนปรับสภาพดินนะคะ ปรับสภาพดินใส่ปูนขาว เสร็จแล้วก็เอา ใส่ ปุ๋ยหมัก ใบไม้ เศษใบไม้ ปุ๋ยคอก แล้วก็ ใส่ลงข้างล่างก้นหลุมนะคะ เสร็จแล้วค่อยใส่ดินปลูก ชั้นบนใส่ดินสำหรับปลูก แล้วค่อย เอาปลูกกระท่อมลงไปแล้วค่อยกลบนะคะ ตอนนี้เรายังเตรียมหลุมอยู่นะคะ เพราะฉะนั้นเดี๋ยววันปลูกก็จะมาถ่ายทอดให้ท่านผู้ชมได้ชม จะเอาขึ้นไว้ในช่อง กระท่อมน้อย Channel นะคะ ส่วนเศษใบไม้ใบหญ้าของเราไม่เผานะคะ เราเอามาทำเป็น ปุ๋ยเป็นพืชคลุมดินทิ้งไว้ตรงร่องระยะ ระยะห่างระหว่างต้นนะคะ ให้เขาย่อยสลาย คุมวัชพืชแล้วก็เป็นปุ๋ยให้กับพืชกระท่อมของเรานะคะ วันนี้เราก็ขุดไปแล้วประมาณ หกร้อยต้นนะคะ เดี๋ยวมันสวยงามยังไงก็จะมาอัปเดตให้ ชมกันอีกทีวันนี้เพิ่งเตรียมหลุมค่ะ แล้วพบกันนะคะ